ดูนะคะทีนี้บางบางคนลูกค้ามาเนี่ยพอจะมาแต่งทรงคิ้วบางทีขนนี่ยาวเป็นพุ่มคนละที่ละทางทำให้งานแต่งยังไงก็ไม่สวยทีนี้การที่เราจะย้อมก็ทำให้เรา control เส้นลำบาก control form ลำบากนะคะยิ่งต้องมา threading หรือ waxing ก็จะดูวุ่นวายเยอะแยะมากมายทีนี้ครูจึงแนะนำว่าถ้าต้องตัดคือนี่ขนยาวใช่ไหมมันออกนอกทรงเห็นไหมคะมันจะเป็นพุ่มอย่างเงี้ยทีนี้การตัดเนี่ยควรใช้แปรงหวีลงก่อน หวีลงแล้วทีนี้ก็ใช้แปรงเนี่ยวางแนบกับคิ้วอย่างนี้เลยค่ะ แนบเลยนะเราจะเห็นว่าองศาของมันมันไม่ได้ยกขึ้นอย่างนี้นะ มันจะแนบลงไปกับคิ้วตอนที่เราหวีลงเพราะว่าตรงเนี้ยคนเราจะมีกระบอกคิ้วใช่ไหมคะกระบอกคิ้วเนี่ยถ้าเกิดเราหวีลงให้หวีมันมาค้างอยู่ตรงกระบอกคิ้วพอดีมันจะเห็นเส้นขนที่ว่ามันเกินออกไปเนี่ย ได้ดีกว่าเห็นไหมคะอันนี้คือส่วนที่ต้องเอาออกนะอย่างนี้อันนี้ไม่เอา เพราะว่าถ้าเราหวีขึ้นเราจะไม่รู้ว่ามันสั้นหรือมันยาวตัดสั้นไปหรือเปล่าก็ดูไม่สวยนะมันจะดูมันตอตอมันจะดูประหลาดประหลาดดังนั้นแนะนำว่าให้หวีลงแล้วหวีของเราเนี่ยมันจะไปทะแยงค้างอยู่บนกระบอกคิ้วพอดีมันจะทำให้ขนที่เราตัดออกมาเนี่ยมันเท่ากันเนี้ยบเลยแล้วก็มันไม่สั้นเกินไปยาวเกินไป เห็นไหมคะตัวนี้ก็จะเริ่มได้ทรงส่วนทางนี้ก็ยังเป็นพุ่มไปพุ่มมาอย่างเงี้ยนะนะอย่างเงี้ย นะคะก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยทีนี้ เมื่อเราย้อมเราก็จะ control ทรงมันได้ง่ายๆกว่านะคะทีนี้ ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นช่างใหม่เนี่ย หากเรานึกไม่ออกจินตนาการไม่ได้เราจะสื่อสารกับลูกค้ายังไงให้เข้าใจบางทีภาษาเราอาจจะไม่ได้หรือบางทีอธิบายแล้วเราโดยเฉพาะเราช่างใหม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ลูกค้าเข้าใจ take action เลยค่ะ
นั่นอย่างนี้นั่น
ใช้ปากกาใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดทรงคิ้วให้ลูกค้าดูแต่ลูกค้าคนนี้ก็จะเป็นนางแบบที่สักคิ้วมาแล้วนะคะเราก็โอเคไม่ว่ากันแต่ทีเนี้ยเราจะทำให้ลูกค้าคือตรงเนี้ยเขามีขนเยอะมากซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนคนนี้สักคิ้วมาสวยนะแต่ทีเนี้ยบังเอิญว่าเขาเป็นคนที่กระบอกคิ้วสูงมาประกอบกับคิ้วที่ทรงคิ้วที่เฉียวได้รูปมากเลย มันจึงทำให้พอเวลาลูกค้าขยับรูปหน้าเนี่ย คิ้วมันหดเข้าหากัน มันเหมือนว่าตรงนี้มันยกสูงขึ้นมันเหมือนหน้าร้ายอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็บอกลูกค้าว่าก็ดีเลยถ้าอย่างนั้นหนูจะยกคิ้วตรงนี้ให้สูงขึ้นนิดนึงนะคะ มันจะทำให้หน้าดูเบิกบานขึ้น เขาก็มีทรงคิ้วของเขาอย่างนี้นะคะจะเห็นเนาะว่าเราจะเอาทรงนี้ให้ลูกค้าเห็นแต่ตรงนี้จะเก็บไว้เหมือนเดิม
อืม
นะคะส่วนอีตรงใต้นี้ คิ้วที่เขาลามลงมาอย่างนี้ ถ้าหากบอกลูกค้าว่าเนี่ย เส้นที่มันต่ำกว่านี้ เราจะเอาออก เราจะเอาแค่อยู่ในกรอบนี้ไว้ลูกค้าจะโอเคไหมมันจะทำให้ดูคิ้วยกสูงขึ้นมันจะดูหน้าเบิกบานสวยกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ถามความสมัครใจกับลูกค้าด้วยนะคะคุณลูกค้าคะส่องกระจกดูนิดนึงนะคะ เห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันต่ำเกินไปถ้าหากเราเป็นช่างเนี่ยเราจะเอาออกช่างลูกค้าจะว่ายังไงแล้วแต่หนูจะปรับเส้นขึ้นมาให้สูงขึ้นหัวคิ้วพี่จะได้ไม่กดต่ำแล้วหางคิ้วมันชี้ชี้ขึ้นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ดูสวยนั่นแหละแต่ในมุมของหนูหนูว่าถ้าหากพี่มีขน
ลองก็ได้ค่ะ <laughs> ลองได้
หัวคิ้วได้เนี่ยนะโอเคนะคะเห็นไหมคะเราเป็นช่างเนี่ยความที่เราเป็นช่าง เราจำเป็นเหลือเกินที่จะบอกคอนเซ็ปต์กับลูกค้าบางทีลูกค้านึกไม่ออกก็วาดให้ดูซะทีนี้วาดให้ดูแล้วเนี่ยก็ต้องถามลูกค้าด้วยเพราะว่าคิ้วเป็นของเขาเราเป็นคนทำดังนั้นความสมัครใจมันต้อง matching กันไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าดีคนเดียวสวยคนเดียวแต่ลูกค้าไม่ได้ happy ในสิ่งที่เราทำเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราเมื่อเราวาดคิ้ววางจินตนาการออกมาแล้วดังนั้นซ้ายขวาก็เท่ากันถ้าเราเป็นช่างเก่าหรือเป็นคนที่มีจินตนาการในหัวอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่ต้องมานั่งวาดทุกครั้งนะคะแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่แน่ใจก็วาดให้เขาดูด้วยนะคะนี่คือส่วนที่เราจะออกคือใต้เส้นที่มันลามลงมาอย่างนี้ทีนี้เวลาเราลงสีก็เหมือนกันเวลาลงสี สีอ่อน จำเป็นจะต้องลงไปก่อน โปะไปเลยปากปากปากให้สีเนี่ยมันไปคุมขนไว้นะคะไม่ต้องไปปานีปาใสมันเลยปากไว้ก่อนเลยนะคะจำได้ใช่ไหมคะเทคนิคคือการแบ่งคิ้วออกเป็นสามส่วนนะคะทีนี้เมื่อพู่กันมันเปื้อนสีอ่อนอยู่เนี้ยครูก็จะอ่อนเลยซ้ายขวาป้าป้าป้าลงไปเลยไม่ต้องไปพิลี้พิไลอะไรกับมันเพราะว่ามันมันไม่ใช่ขั้นตอนที่เราจะต้องมาพิลี้พิไลความหมายคือสีจะต้องไปกบเส้นขนเมื่อกี้น้องแนนมีคำถามใช่ไหมว่าทำไมบางอันมันติดลงไปเป็นเส้นๆบางอันมันติดไม่เส้น เส้นไม่เส้นคืออยู่ตรงนี้บางอันมันไปค้างอยู่ที่เส้นขนไม่ลงผิว
อืม
มันก็เลยไม่ติดเป็นเส้นแต่อันไหนที่มันลงเส้นผิวชัดๆคมๆปุ๊บมันก็ไปอยู่ที่ผิวนะคะแล้วก็อยู่ที่ขนด้วยอย่างเงี้ยทีนี้พอตรงนี้ปุ๊บส่วนที่เหลือนะคะพู่กันทางเดียวกันนี่แหละใช้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยอยากจะเปลี่ยนก็ได้แล้วก็เอามาใส่ส่วนคิ้วที่เหลือให้มันเป็นสีเข้มขึ้นป้าป้าป้าไปเลยนะคะ อย่างนี้อย่างนี้ไปเลย แล้วทีนี้ พอตรงนี้ปุ๊บปัดสีตรงนี้กลับคืนมา ตรงนี้กลับไป สีตรงนี้คือสีผสม สีผสมระหว่างน้ำตาลกับสีดำ อันนี้ก็เช่นกัน สีผสมระหว่างน้ำตาลกับดำ มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้แต่สีดำเราก็โปะหางมันไปเราก็ลงดูที่ว่าถ้าเกิดปากกาไอ้พู่กันเรามันเปื้อนสีแล้วเนี่ยมันเปื้อนสีอะไรเราก็เน้นตรงนั้นก่อนเมื่อกี้เนี่ยครูมาลงตรงกลางมันดำกับน้ำตาลเปื้อนกันใช่ไหมครูก็มาลงตรงกลางก่อนเลยแล้วค่อยไปตักสีดำไปแปะที่หางหลังจากนั้นครูก็มาเกลี่ยกับคืนตอนนี้มีทั้งดำและน้ำตาลตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ไอ้ส่วนสำคัญยิ่งกว่าการเอาสีลงไปโปะโปะโปะเลยนี่คือตรงโปะนี่คือต้องโปะให้มันสูงพอที่จะกบขนขนคิ้วนะคะครูถึงได้บอกว่าต้องตัดก่อนเหตุผลเพราะอะไรถ้าขนมันยาวเนี่ยมันมันกบไม่มิด แล้วทีนี้พอตอนนี้เสร็จสรรพแล้ว เราก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องรีบเอาวัสลีนเนี่ย ตักเอาวัสลีนนะคะป้ายออกมาจากกระปุกครั้งเดียวว่าต้องจิ้มเข้าจิ้มออกรีบมาเช็ดเลยค่ะ ในส่วนที่เราไม่ต้องการ ให้มันเลอะออกไปคือสีที่อยู่เนี่ยเราเหมือนวาด แล้วก็รีบเช็ดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกควรจะเป็นวาสลีนนะเพราะว่าการเช็ดด้วยวาสลีนลงไปพร้อมกับปลายผู้ไอ้ปลาย cotton bud เนี่ยมันจะทำให้ไอ้ครีมวาสลีนเนี่ยเข้าไปปกป้องผิวไม่ให้โดยเฉพาะถ้าเป็นคนผิวแห้งเนี่ย สีมันจะซึมเข้าไปในผิว ทีนี้ก็ คือระหว่างรอก็คือไม่ต้องเกินสิบนาทีแปดถึงสิบนาทีโอเคเลยค่ะถ้าคนผิวแห้งๆ แปดนาทีก็เหลือเฟือแล้วแล้วมันจะ absorb เข้าไปในผิวในขนได้ดีมากบางทีสิบนาทีนี่นานเกินไปด้วยซ้ำสำหรับคนผิวแห้งนะคะเช็ดไม่ค่อยออกด้วยซ้ำถ้าหากมีอาการเลอะแต่ถ้าเกิดคนผิวมันสิบนาทีก็ถือว่าโอเคทีนี้ของดาวเรืองเนี่ยเขามีขนออกมาพี่จะทำ threading ให้น้องดูในวันนี้นะคะตอนนี้เราก็ลบซะอ่ะทีนี้ ดูนะ เพราะว่าคิ้วสักอะยังไงมันมันก็ขึ้นยากอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมไม่เห็น
ทีนี้ก็อ่ะตามนั้น ทีนี้ถ้าสมมุติว่า threading อ่ะทีนี้ทำ threading หรือ waxing หลังจาก ย้อมสีแล้วนะคะทีนี้ นางแบบมีน้อยก็ใช้สอยอย่างจำกัดวันนี้ครูจะทำข้างหนึ่งด้วย waxing อีกข้างหนึ่งครูจะทำ threading ให้ดูทีนี้ ตรงนี้ไอ้ตรงโซดาครีมที่ครูบอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวปกป้องโดยเฉพาะคิ้วของลูกค้าเนี่ยเพิ่งย้อมไป ลองคิดดูว่าการระคายเคืองอาจจะเกิดขึ้นทุกครั้งต้องทำให้เป็นนิสัยนะคะอย่าเอามือจกเด้อใช้ cotton bud จิ้มลงไปไม่ได้เยอะแยะนะคะกระปุกเดียวใช้ได้เป็นชาติเลยค่ะ
ใช่
ทีนี้ก็อ่ะแตะไว้ที่มือเราก็ได้ทีนี้หลังจากนั้นก็ ลดการระคายเคืองที่จะเกิดขึ้นอ่ะทาไปทาไป เห็นไหมคะขนาดเราออกมาหน่อยเดียวยังเหลือเพียบ ไม่ได้เยอะแยะมากมายให้มันเสียดายของเนอะ หลังจากนั้น เมื่อเราทำ protect แล้วเรียบร้อยเราก็มาใช้ทีนี้ดูนะคะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือ waxing เราเวลาเราใช้ไม้ป้ายแว็กออกมาเนี่ยเหมือนการวาดนั่นเองมันเหมือนการใช้ไม้วาด แต่เอาแว็กซ์มาวาด
ต้องเล็งให้อย่างหนักเลยเนาะคิ้วเนี่ยเรื่องแว็ก
มันมันเป็น sensitive area มันเล็กๆ มันไม่ใช่ใหญ่โต
อืม
ที่จะต้องทำเป็นเรื่องของหยาบๆอันนี้มันเป็นเรื่องของจุดเล็กๆ มันก็ต้องมีความละเอียด ทีนี้อีตรงหัวคิ้วนะ เชื่อไหมว่าลูกค้าบางคนไม่อยากให้เอาออก มี ต้องถามลูกค้าก่อนว่า ฉันจะเอาตรงนี้ออกนะยู ต้องลูกค้าเห็นด้วยเลยนะ บางคนถอนไปแล้ว ฉันไม่ได้สั่งให้เอาออกสักหน่อยเอาหอยมึงจะเอาไว้ทำไมคิ้วอันเดียวเหรอ <laughs> ซ้ายขวารวมกันเป็นอันเดียวอย่างเงี้ย ถามก่อนมันมีอะไรแปลกๆ จะทำอะไรทุกขั้นตอนเหมือนเหมือนประมาณว่าคิ้วซ้ายคิ้วขวาตรงนี้ฉันเอาออกนะยูมันลามติดกันลูกค้าบอก no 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 leave it มี ต้องระวังให้ดี
งั้นก็ไม่ทันละ <laughs>
ไม่ทันละ ทันอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าเราป้ายลงไปอย่างเงี้ยอ่ะ
ไม่ค่ะเอาไว้ เอาออกลองเอาออก
ถ้ามันป้ายป้ายลงไปอย่างนี้ลูก no ฉันไม่ได้เอาออก เอาน้ำยา wax remover มาเช็ดเช็ดก็ไม่ต้องเอากระดาษนี้ไป
<laughs> อ่า
tap แค่นั้นเอง อ่ะ ทีนี้พอเราตรงนี้นะคะ ก็วางกระดาษลงบังเอิญ บังเอิญว่าเราทาแว็กเนี่ยเลยเข้าไปในคิ้ว เลยไม่เป็นไรอย่าไปตกใจ panic ดังนั้นเวลาเราเอากระดาษมาวางเนี่ย วางอย่าให้มันเลยแค่นั้นเอง อ่ะสมมติว่าเห็นไหมครู
อืมมันจะออกตามกระดาษ
ใช่ครูใส่เข้าไปตั้งเยอะใช่ไหมเอาแต่ว่าครูสังเกตดูนะ เส้นของแว็กมันลงต่ำกว่าตรงนั้นตั้งเยอะเห็นปะแต่ครูจะไม่เอากระดาษลงไปต่ำตามแค่นั้นเอง แล้วก็กดให้แน่น
อืม
เห็นไหมแว็กมันยังติดอยู่เลย
อืม
อืม
ก็ขนไม่ได้หายไปไหน แต่ถ้าหากเราไม่เล็มขนก่อน ปลายขนอาจจะมาอีกทางหนึ่ง เมื่อปลายขนติดแว็กโคนขนก็ถูกถอนขึ้น
อืม
ดังนั้นเราจะต้องตัดแต่งซะก่อนนะจ๊ะ แล้วทีนี้พอมาถึงตรงนี้ เหมือนกันเลิกคิ้วขึ้นนิดนึงให้ลูกค้าให้ลูกค้าหลับตา เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวขนตาจะมาโดยเฉพาะ คนที่ขนตายาวๆ มันก็จะมา แบบเหมือนบางทีแทนที่เราจะถอนแค่ขนคิ้ว ถอนขนตาด้วย อ่า ทีนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าบังเอิญลูกค้าไม่ได้เห็นดีด้วยกับเราเอ้ยธรรมดาฉันทำไมฉันจะเอาไว้ ก็ไม่ต้องใช้กระดาษแว็กแปะ แล้วก็เอาสำลีจุ่มน้ำยา
อืม
wax remover มาเช็ดออกแค่นั้นเอง
เอาออกไหมคะคุณลูกค้า
เอาไว้ทำไมอะคะ
เอาออกแล้วเนี่ย
เอาออกไปเลยค่ะ
อืม
<laughs> ไม่ทันแล้วคุณครูจะทำแล้ว
อืม
เนี่ยเห็นไหมทีนี้ สังเกตดูไหมว่าเวลาครูป้ายอย่างเงี้ย ขนมันจะมาทางนี้ใช่ไหม
อืม
ดึงสวนทางขน แล้วไอ้ตรงนี้เหมือนกัน ขนปกติแล้วมันจะเป็นขนที่ชี้ๆขึ้นแล้วก็ทิ่มๆลง ดังนั้นเวลาดึง ไปทางนู้น นะคะ อย่างนั้นเอง อ่ะ แล้วก็ดูทีนี้ตรงไหนที่มันใกล้กับตรงที่มันถ้าถอนอีกบางทีอาจจะมีพลาดได้ถ้าเรามือใหม่ไม่แม่นจริงๆเราอยากจะเอาออกมาตรงนี้แต่กลัวว่ามันจะเยอะเกินไปกลัวลูกค้าจะไม่ happy เหลือไว้ก่อนเอาไปทำข้างนี้ก่อน แล้วเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูเธอเห็นด้วยไหมว่าข้างเนี้ยมันเยอะกว่าข้างนี้มันสั้นกว่าฉันจะเอาตรงนี้ออกให้อยู่นะทุกครั้งต้องมีการทำความเข้าใจและถามในทุกๆจุดเพราะว่าสำคัญมากเลย ขนแค่สองเส้นตรงนี้มีความหมายกับลูกค้ามากๆเพราะมันอยู่ใกล้ตามันมากมันมองเห็นชัดเลย นะคะแล้วทีนี้ก็ ก็ทีนี้ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งเอาเอาเอาทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมันก็ได้หรือถ้าเกิดมั่นใจแล้วไม่ได้เนี่ยก็โอเคให้เราที่เราเห็นต้องต้องดูอาการของลูกค้าโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกค้าประจำหรือเขาทำอยู่เป็นประจำเราจะเห็นตามรอยเก่าแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่ไม่ค่อยได้ทำรอยเก่ามันก็จะไม่โผล่ให้เราเห็น แล้วแม้กระทั่งใต้คิ้วตรงนี้ครูยังคิดว่ามันควรจะเอาอีหย่อมนี้ออกเลย นะคะแต่ก็อย่าเพิ่งทำฝั่งหนึ่งก่อนเปรียบเทียบกันก่อนมุมที่เป็นมุมเล็กๆเห็นไหมคะอันจริงๆแล้วครูอยากจะเอาตรงนี้ออกนะ
อืม
อืม
แล้วแล้วครูก็อยากจะเอาตรงนี้ออกนะแต่ครูจะเหลือไว้ก่อนเปรียบเทียบกับอีกข้างนึงก่อนถ้าใหญ่ทำเล็กได้
มันใหญ่ไปเหรอ
แต่ถ้าเล็กทำให้ใหญ่โคตรยาก
อืม
จนกว่ามันจะขึ้นมาใหม่แล้วลูกค้าแค่ขนเส้นเดียวปัญหามีดังนั้นปล่อยไว้ก่อนทำฝั่งนี้ก่อนทีนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ครูจะใช้เทคนิคของการทำ threading
อืม
threading เนี่ยมันจะมีอยู่สามเทคนิคด้วยกัน นะคะมันจะมีเทคนิคที่เอาปากคาบอ่ะดูนะปากคาบเนี่ยครูก็จะดึงออกมา
คอ ปาก มือ
อ่ะทีนี้ครูจะดึงได้ขึ้นมา เห็นไหมคะครูจะยืดได้อย่างนี้ หนึ่งช่วงแขนก็คือมาตกที่ก็เหมือนเหมือนหนึ่งประมาณหนึ่งแขนแบบเหมือนจากปลายนิ้วของเรามาหาเอวเรานี่นะคะไซส์แต่ละคนไม่เท่ากันก็เอานี่เป็นมาตรฐานแล้วกันเนาะ
แขนสั้นกว่าเก่า
ก็แขนสั้นก็เอวสั้นตามเนาะ แล้วก็ขมวดปมได้พวกเราเป็นเนาะใช้ปลายนิ้วขมวดปมได้อย่างนี้นะคะ ขมวดปมได้เสร็จแล้วเนี่ยครูก็จะมาคล้องคออย่างนี้อันนี้เป็นเทคนิค ที่เรียกว่าการใช้คอ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เห็นไหมคะมันจะออกมาพอดีเลยมันจะได้เป็นช่วงจังหวะได้อย่างนี้เห็นชัดเจนเนาะ แล้วทีนี้พออย่างนี้เสร็จสับปุ๊บครูก็จะเอามือนิ้วชี้เนี่ยมาควักตรงนี้ ควักตรงนี้เสร็จสับปุ๊บมันจะเป็นลักษณะนี้พวกเราดูนะดูอีกทีนะคะควักตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นครูจะปั่นได้ไปข้างหน้าจุ้งจุ้งจุ้งอย่างนี้ ครูก็จะได้ได้ลักษณะนี้มาเห็นไหมคะ
อืม เมื่อกี้ลองทำกับอหมวยไม่ได้ควัก
อ่ะทีนี้ ไม่ได้ควัก อ่าทำทำไมนะกับอาจารย์หมวยไม่ได้ควัก
<laughs> ลองทำกับ
อ่ะสู้
เอาหมวยไม่ได้ควักมาอีกข้างนึง
นี่ก็คือลักษณะนี้เห็นไหมคะก็คือตรงเนี้ยคือส่วนที่จะดูดดูดเส้นขน
อ่ะ
ตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้เวลาเราสังเกตดูนะครูจะใช้มือเป็นตัวดึงเอาเส้นด้ายกลับคืนเพื่อให้มันมีแรงบิดให้มันกว้างออกมาแล้วก็ ปล่อยนิ้วโป้งนิ้วโป้งแล้วก็ส่งด้ายไป ตรงนี้คือตัวปั่นขนแล้วทีนี้พอห่วงมันแคบลง มันไม่มีที่ไปละดึงมันกลับคืน แล้วก็อ้าออก วางลงใหม่ อย่างนี้อ้าออก แล้วก็วางลงใหม่ เข้าใจ concept ไหมคะ ทีนี้อ่ะพอครูจะมาฝั่งนี้ครูจะให้นักเรียนช่วยดึง เพราะว่าการช่วยดึงหนังตึงๆเนี่ยทำให้เจ็บน้อยลง ถูกต้อง อือฮึนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะยืนฝั่งไหน เราจะไปคิ้วฝั่งนู้น ฝั่งที่ ที่เรายืนเนี่ย ให้ลูกค้าเอามือไว้ข้างล่าง ถูกแล้ว เมื่อกี้ถูกแล้ว อือฮึ ฝั่งที่ตรงกันข้ามให้ลูกค้าเอามือไว้ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้จินตนาการว่าเส้นมันจะมาเป็นอย่างนี้ วางเส้นได้ลง ดึงไปเลย เห็นไหมคะ
ใช่จริงอะเจ็บ
ขนเกาะเต็มเลย ออกไปแล้ว
อืม
เราจะต้องรู้สึกกันทุกคนว่าเราจะได้รู้กับลูกค้าว่าเราจะแนะนำลูกค้าวิธีไหน ถ้าลูกค้าเจ็บง่ายๆ sensitive แนะนำ waxing ไปเลยมันไวกว่า เพราะไม่งั้นอ่ะ เจ็บอยู่นะดูเบรกอนเบรกอนอย่างเงี้ยเราทำให้เรางานเสียเสียเวลางานเรา มันควรจะไม่เกินสิบนาที คิ้วสองข้างเนี่ยรีบไปรีบมาอย่างอย่างเกินอ่ะสิบสิบห้านาทีแล้วกันเกินนั้นนี่ขาดทุนละจะเก็บเขาเท่าไหร่
เขาเก็บยังไงคะ
ที่ร้านพี่ trading นี่แปดปอนด์
อืม
โอ้ย
เห็นไหมคะ เราจะวางอย่างนี้นะ เราจะวางไปอย่างนี้
อื
อ่าตั้งใจวางแผนเลยว่าเส้นมันจะไปทางนี้
ม
วางลงก่อน อ่ะ วางได้แล้วจ้ะ อ่ะทีนี้พอมาถึงมุมที่มัน
แดงเลยจ้ะ
corner เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มายืนอีกมุมนึง ใช้นิ้วเราดันก็ได้ เห็นไหมนิ้วโป้งเดินขึ้นมา เพราะว่าลูกค้าจับไม่ให้เราไม่ถนัดแล้ว ถ้าลูกค้ามือมาละเกะละกะเราก็ทำงานไม่ถนัด ดังนั้นนิ้วโป้งเราควักขึ้น แล้วก็ ซึบ
เจ็บเจ็บ
ทีนี้พอหลังจากนั้น
อันนี้เจ็บมาก
corner ที่มันเล็กจริงๆ ก็ให้เราใช้แหนบถอนก็ได้ ไอแหนบนี้พอโดนกาวปุ๊บมันก็ถอนไม่ขึ้น ดังนั้นถ้าถอนไม่ขึ้น ไอ้ที่เราจะแก้ไขได้ที่สุดก็คือการใช้ กรรไกรมาเหลาดีที่สุด นะคะ เราก็จะเห็นว่าคิ้วของพี่ดาวเรืองก็จะเบิกขึ้นจริงๆแล้วดาวเรืองดาวเรืองชอบที่มันจะใหญ่ไหมพี่จะเอาสีดำไล่ให้มันเป็นทรงใหม่เลยเอาไหมเอาเอาเนี่ยพี่อยากจะให้มันเป็นดำเส้นใหม่เลยเอาไหม
เอาก็ได้ค่ะ
หรือหรือน่าลองลองดูเพราะว่าคิ้วตัวเองมันกดต่ำมันมันแล้วทีเนี้ยถ้าหากตัวเองชำนาญเรื่องคิ้วจริงๆทำให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างได้จริงจังเนี่ยเชื่อไหมว่ามันสามารถที่จะอีกหน่อยถ้าเรียนสักทีเนี้ยสักขายได้สักคิ้วใหม่จริงแต่ทีเนี้ยงานสักเนี่ยเขาถึงได้ให้จัดให้ไปอยู่ในเลเวลสี่เพราะว่าความความเสี่ยงมันสูง
อืมสูงไปอีกแล้วทุกพวกเมโซนี่ก็รีเวลสี่เหรอ
เมโสเลเวลสี่แต่เป็นเลเวลสี่ของ
อืม
mesotherapy สักเป็นเลเวลสี่อยู่ในขั้นตอนของเลเวลสี่อ่ะทีนี้อันนี้ก็คือเนี่ยที่ความตั้งใจที่พี่ให้เป็นคือแบบนี้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีการถอนขนออกไปแล้วจริงๆแล้วเป็นมีความเสี่ยงมากเลยนะที่ต้องมาย้อมทีหลังไม่ควรอย่างยิ่งแต่อันนี้อยากจะให้เห็นความแตกต่างรุ่นนี้ไม่เป็นไรของอย่างหนา
รุ่นนี้ไม่เป็นไร
<laughs> รุ่นนี้หนามากอืม
แต่ถึงได้บอกว่าโอเคงั้นก็อย่าให้มันไปเกินในเส้นที่เราไม่ต้องการแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าต้องระวังให้ที่สุดดีนะว่าคนสักนี่เขาไม่เน้นหัวให้ดาวเรืองถ้าหัวทิ่มทิ่มลงไปแล้วก็อืมสีเข้มๆเนี่ยโอ้เป็นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะแต่แต่คนสักถือว่าเขาเก่งเรื่องการไล่สีแต่เขาไม่เก่งเรื่องของฟอร์มของกล้ามเนื้อ
เขาถามก่อน ใช่ มานานนมแล้วด้วยเนาะ
อืมแต่ถือว่าเขาฝีมือเลยแหละ
ค่ะลูกค้าติดหลายหลายภูเก็ตนะ
อืม ถ้าเขาเหมือนเข้าใจเรื่องของลักษณะของกล้ามเนื้อเขาจะรู้เลยว่าไม่ควรจะมาคือแบบว่ายิ่งโดยเฉพาะหน้าฟอร์มเนี้ยคือจะต้องไม่ไม่ไม่แหลมเรียวอย่างนี้แหลมเรียวคือแบบว่าเขาหนังตาหนังตาเขาหนาใช่ไหมแล้วทีนี้อันนี้มันยกไกลเกินไงทีนี้พอยกไกลเกินยิ่งทำให้หนังตาดูหนาแล้วเราจะเข้าไปกดหัวคิ้วลงเนี่ยเพราะว่ากล้ามเนื้อเห็นไหมกล้ามเนื้อตรงนี้เราเราเวลาเราสังเกตลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถอนคิ้วหรือย้อมคิ้วเหมือนกันเราต้องสังเกตหน้าลูกค้าว่าลูกค้าคนนี้แล้วโดยเฉพาะลูกค้าที่มี
อืม
ขนคิ้วหนาๆขนคิ้วเยอะๆแล้วทีนี้ไม่เคยถอนมาก่อนแล้วมาไว้วางใจให้เราถอนเนี่ยแต่เราไม่ได้สังเกตกล้ามเนื้อใบหน้าลูกค้าสนทนาเขานิดนึงเวลาที่เราคุยกับลูกค้าเนี่ยเวลาคุยเนี่ยคุยไปมันจะมันไม่มีใครนั่งหน้าคุยคุยแบบหน้าไม่ขยับมันไม่มีเวลาคุยไปอ่ะมาแล้วตาคิ้วหลิวตามาแล้วอ่ะซ้ายขวามายิ้มบางทีตาฟึด คิ้วกระดกข้างนึง เราจะรู้ได้ทันทีว่ากล้ามเนื้อลูกค้ามัดไหนทำงานมันจะเป็นมัดตรงนี้หรือตรงนี้ทำงานมากกว่ากันอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ของดาวเรืองเนี่ยสังเกตดูเวลาเขาพูดหัวคิ้วก็จะขยุดเข้าหากันอย่างเงี้ยแล้วมันจึงทำให้แล้วยิ่งพอไปสักของเขาอย่างเงี้ยคงสังเกตดูนะคิ้วเขาหมดแค่นี้เองขนคิ้วมันสุดแค่นี้เองแต่ช่างคนนี้ เขาก็ คือเขาจริงๆเขาเป็นคนที่ใช้สีใช้พู่กันได้เก่งอ่ะเขาถึงได้ออกมาทำทำได้อย่างนี้คือแบบกำหนดเส้นคิ้วใหม่ให้ดาวเรืองได้สวยแบบ
อืม
แบบสวยเก๋เลยอ่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเขารู้ลักษณะตรงนี้นึงอ๋อคนที่หนังตาหนาๆคิ้วมันควรจะลงมาแค่นี้ก็พอแล้ว ทีนี้ถ้าหากสมมติว่าเขาทำมาแค่นี้
อืมสวย
เห็นไหมคะเราจะเอาสีเส้นนี้ออกไปหน้าเขาจะหวานมากเลย เขาเป็นคนหน้า form baby อ่ะคือเขาเป็นคนจมูกกลมๆแก้มโหนกแก้มกลมๆอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้ตัวตกนะเพียงแต่ว่าหางคิ้วตกเราดูจากตรงไหนอย่าให้ต่ำกว่าหัวคิ้วถ้าระนาบเดียวกันอยู่ถือว่าโอเคแล้วโดยเฉพาะคนคนนี้เป็นคนกล้ามเนื้อตรงนี้มัดเวลาพูดตรงนี้จุ้งเข้าไปตรงนี้จะดีดขึ้นอัตโนมัติเลยไม่มีคิ้วตก
อืม
เราต้องดูตรงนั้นด้วยเนี่ยตรงนี้แปลว่ามันสูงไปแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายมันก็แล้วแต่คนชอบพี่ถึงได้บอกว่าถ้าจะแต่งให้สวยเนี่ยเปิดหัวคิ้วขึ้น
อืม
ยกหัวคิ้วขึ้นถึงแม้มันจะหางมันจะชี้อยู่มันก็ balance กันใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดจะให้สวยเนี่ยคือจะไม่มีตรงเนี้ยเนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตรงนี้มันจะดูเหมือนว่ามันไม่ปูนโปดปวดปูนอย่างเงี้ย
อืม
มันมีน้องคนนึงบอกพี่หนูอยากเรียนสักแต่มี basic ในการทำเสริมสวยไหมไม่มีอุ้ยงั้นมาเรียนเสริมสวย level level สองก่อนบอกไม่เอาหนูอยากสักเลย ที่คนอื่นเขาไม่เห็นต้องเลเวลสองก่อนเลยโอ้นั่นก็คือแบบโอกาสที่จะเสี่ยงและพลาดมันมีสูงมาก แล้วทีนี้ก็คือเก็บเคสไปก่อนเถอะให้เราคุ้นคุ้นเคยคิ้วสักคิ้วนี่แหละ
สำคัญเลย
พี่ก็เลยแนะนำว่าจริงๆแล้วมันแพงนะแพงหนูก็จ่ายไว้หนูชอบ ชอบจริงหรือว่าอยากจะได้ job ทำงานเฉยๆหนูก็เห็นว่ามันสักแล้วมันได้ราคาดีถ้าอย่างนั้นแสดงว่าไม่ได้ชอบจริงอยากทำงาน
อืม
อยากได้ตังค์ พี่ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ให้มาเรียนเลเวลสองก่อน เพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะการที่เราถอนคิ้วย้อมคิ้วเนี่ย มันเป็น basic จริงๆหรือไม่เห็นว่าแค่การแต่งทรงคิ้วเฉยๆให้ดูดีเนี่ยการย้อมคิ้วเนี่ยมันยังมันผิดมันลบออกได้แต่ถ้าเกิดสีสักลงไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม นี่เลย
ถือว่าคนนี้เก่งเลยนะแต่ว่าเมื่อเขาไม่เข้าใจของเรื่องของกล้ามเนื้อเห็นไหมคะ งานมันก็ไม่จบแล้วมันทันที่มันก็ดูสวยแหละแต่ว่ามันสวยกว่านี้ก็ได้ความหมายคืออย่างนั้นนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาเอาออกแล้วกัน มันจะนานโพด ก็เอาเป็นเงาเงาก่อนแล้วกันเห็นปะเราก็จะเห็นว่าดาวเรืองก็จะมีคิ้วเป็นเงาขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะให้มันติดคิ้วหนังดำปึ๊ดมันก็ไม่ดำหรอกมันก็ดูไม่สวยมันก็จะดูตลกอ่ะ อ่ะทีนี้ได้เรื่องละ